สวัสดีนะคะทุกคน เว้ยลืมเอาแว่นตาไปใส่อ่ะ ลืมเอาแว่นตาไปใส่กล่องไหมพี่น้อง วันนี้ก็มาดู มาเบิงเพิ่นขุดอัน ขุดสระพี่น้อง อุ้ย มาดูเพิ่นขุดสระ เบิงเพิ่นขุดสระ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนณัฐวุฒิด้วยนะ สวัสดีนะคะ เนี่ยค่ะใส่แว่นตาไปเลย คือว่าสิเอาไปเก็บไว้แต่ว่า <laughs> ลืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ณัฐธิดา สวัสดีพี่เกศสิรินะคะ สวัสดียายเขียวด้วยค่ะ สวัสดีพี่ธารารัตน์นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ค่ะไลฟ์ในเพจค่ะ นี่แบบปลอมตู่เลยทุกคน ปลอมตู่มา ปลอมตู่ ดีจ้าลูกสวัสดีคุณแม่จูนด้วยนะคะ คุณแม่ของน้องพิงและมิดานะคะ อุ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาพี่น้อง หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวมา อยู่ใส่จะเอื้อย ตอนนี้อยู่หลังร้านค่ะ อยู่ที่ หลังร้านจ้วดจ้าดแลนด์คาเฟ่นะคะ ก็กำลังขุด ขุดสระ แล้วก็เพิ่นกำลังสิ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวมากๆเลยนะคะ ต้องเอาคืน แบบเฮาโฟกัสตรงนี้ มันมันคือมืดเฮาวะถ้าลองจิ้มเฮา มันมืดอะทุกคน เราต้องแบบไหลมาจากทางนี้เห็นบ่ โอ้ย มันบ่มีหม่องตั้งแล้วเดะนี่พี่น้อง มันมีหม่องนั่งแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะพี่น้องค่ะ หมวกมันปรับบ่ได้เดะพี่ พี่น้องมันเป็นหมวกใส่ไปซ่า แม่นบ่ปรับได้อยู่เดะ ได้นิดนึง เว้ย แล้วมันจะติดยังไงเนี่ย นี่ดู สวัสดีค่ะ ลูกต่ายอยู่กทมค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า เฮ็ดอีหยังล่ะของคนสวยตอนนี้มานั่ง พาเพิ่นไปคุยกันงานอยู่ค่ะ โอ้มาคุยอยู่ เดี๋ยวบ่ค่ะ ก็ต้องมาคุยเรื่องสระ ขุดสระว่าซั่น หนูทักไปหาเอื้อยกับบตอบ <coughs> อยากให้ร้องเพลง เอาเพลงอะไรดีอ่ะ เอาเพลงยังดีพี่น้อง มันแบบว่าอะไรร้องเพลงเดินละเด รู้สึกตื่นเต้นอะ นายกออก นายกมาจาก นายก โอ้ยอหย่างเนอกบาทนี่พี่น้อง มีฮอดนายกนี่ เขาสิไปจับหนูสติ บ่มีแนวเฮ็ดก็นั่งแต้มแต่ลิปอยู่นี่ล่ะค่ะ เฮ้ย อันนี้เราก็จะขุดอันนี้ซามันแบบไปถืออันนั้นน้ำพอดีไหมพี่น้อง มันเป็นมันแบบว่าเขาไปขุดแล้วมันไปเจอน้ำพอดีน้ำมันเลยผุดขึ้นมา น้ำมันก็เลยพุชขึ้นมานะพี่น้อง เต้นให้ดูหน่อย เต้นบ่เป็นไว้สู่ เต้นแบบต้องแบบ ถ้าจะเต้นลง TikTok เลยมันต้องหัดอยู่ประมาณสามวันนะคะก็สิเต้นลงได้เพราะว่ามัน มันตลกไหมทุกคนฮอนมาจ้าฮอนจ้า บอก อุ้ย เอฟ ซี น้องกระต่ายหลายเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอหย่างเนี่ย เราจะทำอะไรคะที่ตรงนี้นะคะ จะทำจะทำเป็นสระน้ำแล้วก็ จะให้ ให้ลูกค้ามานั่งไหมคะทุกคนนั่งอยู่ข้างสระน้ำจังซี้นะ นั่งอยู่ข้างสระน้ำ ชิลๆกินน้ำกินหยังกินน้ำกินกินข้าวจังซี้ แฟนเพลงจากฝั่งลาวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้พี่น้องฝั่งลาวก็หลายหลายพี่น้องค่ะ มีหนูก็เลยจะแท็ก สวยน่ารักมากจ้าขอบคุณค่ะ สี่โมงยี่สิบสาจังไรเดี๋ยวหนูมาว่าท่าน กสิจบก่อน โอเค ช่วงนี้เขาบอกว่า เขาอาจจะทำงานอยู่กับไดบ่ายสามเนอะทุกคน เขาจะแบบเลิกงานก่อน ทรงผมทรงอะไร ทรงอะไรไม่รู้ทุกคนตอนนี้มันไปหมดแล้ว ลมก็พัดวีวีแต่ว่ามันก็เย็นดีพี่น้อง เย็น เย็นได้ดิ ภาษาไทยนิดนึง พูดไม่ไม่ท่องเลยนะคะภาษาบอกว่าท่องพี่น้อง <laughs> เฮ้ยไม่แดดมันไม่แดด ทุกคนถ้าหนูทำทรงผมนี้นะ เห็นทรงผมนี้ไหม หนูเอาอูมาผูกไงพี่น้อง ถ้าทำทรงผมนี้ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไง ผมมาซ้ำกันแล้วสิเต นี่นี่นี่เขาจะปัดปีไง ทุกคนเรามองไม่เห็นใครเลย อุ๊ย <laughs> ทำอะไรครับ นั่งอู ทุกคนมันก็คือบอกข่อยมีคืนหนูว่ามันมีแต่ปลาเด้ทุกคนมึง พี่ปีมห้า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 ประสัทอีหยังพี่ปีม